กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักของผมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับอาต๋อง รวยสล็อตเช่นเดิมนะผู้ชมนะวันนี้เราลุยกันที่เกมค็อกเทลนั่นครับผู้ชมนะด้วยงบ ยี่สิบหก เค นะครับผมต้องขอย้ำไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้จะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมเราก็ไม่แนะนำให้เด็กๆเล่หนูทุกคนเล่นตามหรือสำหรับที่เข้ามาชมช่องของอาต๋อง รวยสล็อตใหม่นะฮะก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับมาผู้ชมจัดเลยฮะวันนี้ซื้อได้ไม่เกินหนึ่งร้อยอ่ะจัดหนึ่งร้อยก็หนึ่งร้อยอ่ะไม้แรกก็จัดเลยนะอย่างที่ผมเรียนไปทุกคลิปเลยผู้ชมเพราะว่าอาต๋องเนี่ยไม้แรกกับไม้สองไม้สามนี่คือมึงแตกแน่นอนแต่อยู่ที่เวนะผู้ชมนะไม่เชื่อทุกคนลองไปเล่นดูครับแตกแน่นอนนะผู้ชมนะแต่มันอยู่ที่เวด้วยเวตัวแรกอาจจะแพงจะถูกแค่นั้นแหละเห็นไหมนี่ไม้แรกเป็นไงถูกด้วยนี่ไงถูกหรอมา สี่พันเก้าร้อย ครับมาเด ห้าพันเจ็ดร้อย คือชุดแรกคือมึงต้องได้อ่ะชุดแรกชุดสองอะคือแบบถ้ามันมาเพ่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 นี่คือสบายแต่ถ้าชุดแรกแล้วมึงมาเวแบบเวแบบไม่ถึงพันนี่คือต้องทำใจอ่ะเวนี่คืออะไรนะผู้ชมนะที่ผมพูดค่อนข้างที่จะบ่อยนะเวก็คือวิธีข้างบนของอ่าเกมนั่นเองเห็นไหม สี่พันแปดร้อย วิธีนี่คือเวนะครับเรียกว่าเวของมันภาษาสล็อตเขาคนที่เล่นสล็อตจริงๆเขาจะรู้กันนะยิ่งเล่นบ่อยยิ่งเข้าใจผู้ชม <laughs> มาลุยต่ออีกเก้ารอบเอาเดคือต้องมายังไงก็ต้องมีอีกรอบนึงอะแต่ว่าจะมาหนักมาแรงแค่นั้นแหละผู้ชมเจ็ดร้อยห้าสิบไม้นี้ก็อาจจะเกลือได้นะผมมองเลยว่าอาจจะเกลือครับแต่ว่าต้องไปลุ้นที่ไม้สองไม้สุดท้ายเหมือนเดิมนะผู้ชมนะตรงนี้น่าจะไม่ได้วะตรงนี้อาจจะไม่ได้นะผู้ชมนะมีสิทธิ์ที่จะเท่าทุนนะครับท้ายพายุมาไม่มีพายุให้กูเลยขาดทุนจริงๆครับผู้ชมแต่ดีนะขาดทุนน้อยครับร้อยกว่าบาทนะผู้ชมเทอร์โบไปเลยลูกเทอร์โบไปเลยนะอืมไปพอละเต็มที่สามไม้นะผู้ชมนะสามไม้ไม่ได้นี่คือเปลี่ยนเกมเลยครับจัดไปสวยสวยลูกเก้าสิบสี่ เก้าสิบสี่นี่คือเก้าร้อยสี่สิบนะมีแตกอีกแน่นอนเชื่อผมดิ อยู่ที่เวทั้งนั้นนะผู้ชม ว่าจะได้หรือเปล่าแค่นั้น อยู่ที่เวของเกมครับ ลุยต่ออีกห้ารอบ ของฟรี <laughs> ของฟรีมาลูกของฟรีกดเอาแม่งเลยมาอีกสิบรอบมา ไม้นี้คือต้องกำไรแล้วลูกมา ต้องกำไรแล้วต้องกำไรแล้วลูก ไม่ลูกจะเข้า scatter อีกไม่ได้ เอา อืม สี่พันเจ็ดท่านผู้ชมเหลืออีกสิบเอ็ดรอบคือต้องลุ้นแล้วท่านผู้ชมลุ้นเอาทุนก่อนครับมานี่ เอาดิ โอ้โหจะได้ปะวะทุนเนี่ย คูณเยอะจริงนะตอนนี้ห้าพันหกครับผู้ชมเหลืออีกหกรอบ เอาดิ โอ้ยมาอีกสักช็อตดิลูกขอช็อตเดียว ช็อตเดียวลูก ช็อตเดียวมันคูณสิบหกไปแล้วลูกโอ้ย โอ้ยคูณเยอะมากครับผู้ชมตอนนี้ โอ้แม่งเอ้ยขาดทุนอีกว่ะแม่ง ต่อไปก็ไม้สุดท้ายครับผู้ชมไม่ได้ก็คือมึงต้องหยุดแล้วอะ คือแม่งเกินอะเกินไปแดกอะเกินไป ถ้าไม่ได้ก็คือจบครับผู้ชมไม่ดันต่อนะถือว่าเป็นคลิปเกลือไป ไม่ได้เรื่องเลยนะผู้ชม มาทำตอนดึกด้วยแหละ ดูดิ มันไม่ไหวผู้ชมเวมันเก้าร้อยแปดร้อยอย่างเงี้ยคือเวมันไม่ได้จริงๆนะ คือต้องหยุดจะได้จะเสียเท่าไหร่ก็คือปล่อยมันไปก่อนครับช่วงนี้ โอ้กูไม่ได้เรื่องอะไรเลย พอครับผู้ชม ไม่ต้องไปดันต่อนะผู้ชมนะขนาดนี้ยังไม่ได้นะครับสามไม้ติดทั้ง scatter ก็แล้วนอกก็แล้วเพิ่มมาก็แล้วนะผู้ชมนะก็โอเคครับผมย้ำนะครับว่าคลิปนี้จะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมเราก็ไม่แนะนำให้เด็กๆและหนูทุกคนเล่นตามเด้อสำหรับที่เข้ามาชมช่องของอาต๋อง รวยสล็อตใหม่นะก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ